ในการที่จะรับรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราก็อาจจะใช้ ในเบื้องต้นง่ายๆว่า เวลาที่เรานั่งหลับตาแล้วเนี่ย ให้กลับ มาอยู่กับความรู้สึกที่ลมหายใจเข้า ครั้นเมื่อเราหายใจเข้าไปสุดลมหายใจเข้าให้นับหนึ่ง หายใจออกสุดลมหายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้า นับสอง หายใจออกนับสอง แล้วก็ไล่มาใหม่อีก หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้านับสอง หายใจออกนับสอง หายใจเข้านับสาม หายใจออกนับสาม แล้วก็ไล่มาที่หนึ่งเอาแค่5ก็พอหรือว่า10ก็ได้ ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้เรามีสมาธิ ในการอยู่กับตัวเราเองมากขึ้น การที่เราอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันคืออานาปานสติ ซึ่งเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน นี่คือวิธีหนึ่งที่จะให้เราอยู่กับตัวเองง่ายขึ้น แล้วก็เกิดความสงบได้ไว
ข้าศึกใดๆในโลกนี้ ไม่มีอำนาจลึกลับร้ายกาจแหลมคมเหมือนข้าศึกภายในใจเรา ภาวนาไม่ควรดิ้นรน ทะเยอทะยานอยากในสิ่งที่ตนยังไม่ได้ไม่เห็น ควรทำไปเรื่อยๆเฉยๆ ถ้าอยากเห็นอยากเป็น ย่อมไม่เห็นไม่เป็นเสียอีก เวลาจะเห็นจะเป็นมันเห็นมันเป็นของมันเองต่างหาก พ้นจากอดีตอนาคตแล้วจะเป็นจะเห็น จากโอวาทธรรมโดยหลวงปู่เทศ เทศรังสี